สวัสดีจ้ามาพบมาพ้อกับยายจันหอมอีกแล้วยายจันหอมสิพาตำบักแตงพี่น้องยายจันหอมตำแล้วแล้ว โอ้ยเสียงขวดครก นี่จ้ะทุกคน ไปหาซื้อไก่ย่างบ่มีไก่ย่างพี่น้อง ตาไปหาซื้อให้ โทรมาว่าบ่มียายจันหอมก็เลยสิกิน กับขนมจีนทุกคน อุ้ยเบิ่งแหน่พี่น้อง มาจ้าพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนมากินตำบักแตงกับยายจันหอม พ่อใหญ่พาไปกินนั่น ขนมปังร้านอาหารมาพี่น้องเอ้ย <laughs> มันก็แซ่บอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่ามันก็บ่แล้วส้มตำคือเก่า มื้อนี้ยายจันหอมสิขอใส่มือเลยเด้อค่ะล้างแล้วสะอาดแล้วยายจันหอมก็สิใส่มือสุยเลย ยายจันหอมหิวแฮงพี่น้องไปข้างนอกมา ไปกินขนมปังพี่น้องเอ้ยไปกินสลัด บ้านนี้ยายจันหอมมาฮอดบ้านก็ห้วยก็ได้บักแตงแล้วพี่น้อง ไปหาเบิ่งบักฮุ่งบักฮุ่งวันอันมื้อนี้วันจันทร์พะว่าอันของมาแต่เมืองไทยปกตินั่นคันบ่ไอ้นั่นน่ะ เขาสิมาวันอังคารพี่น้อง มาวันอังคารของจั่งค่อยคันแม่นไปซื้อจั่งมื้อนี้ก็ บักฮุ่งก็แม่นบักฮุ่งเก่าแต่อาทิตย์ก่อนพี่น้องยายจันหอมเลยบ่ไป กินขนมเส้นพี่น้องเอ้ย ขนมเส้น โอ้ย คำใหญ่หลายมันก็เลยสินั่นบ่เบิดพี่น้องเอ้ย ยายจันหอมก็สิใส่เลย ผู้ไปซื้อไก่บ่ทันได้มาอยู่แต่ว่าโทรมาแล้วว่าบ่ได้ เสียงเปิดประตูคือสิเสียงมาแล้ว <laughs> จั่งซี้แหมพี่น้อง มันจั่งว่าแซ่บ ข่อยขอโทษเด้อ ข่อยไปหาไก่ให้เจ้าบ่ได้ปะนะ ปานว่าเมียเจ้าของนี่ยากกะดอกกะเดี้ย ซี้ล่ะพี่น้อง ผู้มีความรับผิดชอบก็รับผิดชอบได้ ว่าแต่ข่อยจ่มว่า มันสิมีไก่ย่างบ่น้ออยู่บูติกว่าซั่น อยู่ร้านว่า ลุกตึงตัง ข่อยว่าแม่นสิไปไส ไปหาไก่ให้ข่อย บ่ได้บอกให้ไปจักเม็ด เสนอไปเอง มีความรับผิดชอบ คนไทยนี่จ่ม 3 มื้อบ่ทันได้พอ ยังบ่ทันได้กินอยู่พี่น้อง อันนี้อย่าสะเว้าผ่านหู เว้าผ่านหูบ่ได้ ว่าแต่จ่มอยาก แม่นแท้แม่นลูกเขยข่อยพี่น้อง ว่าแต่เมียอยาก ไกลปานใด มันสิไกลปานใด <laughs> ไปหาจนได้ พาลาวไปกินขนมปัง พี่น้องเอ้ย สลัด กลับมาบ้าน บ่ทันได้กลับฮอดบ้านซ้ำพี่น้อง ท้องฮ้องจวกๆ อยู่ ข่อยหิวข้าว <laughs> ไปไสก็บ่อยากออกบ้านโดนดอกพี่น้อง ข่อยห่วง FC แต่ว่าได้ออกบ้านซุมื้อทุกคน ข่อยห่วง FC ตั๊ว ข่อยตื่นนั่นตี 1 ตี 1 ตี 2 ห่าลางเทื่อก็ตี 4 ตี 5 พี่น้อง ข่อยก็มาหาไล่คอมเมนต์ ตอบคอมเมนต์ ม่วนแหมพี่น้อง ม่วน ข่อยละบ่ได้กินยาแก้เครียด ข่อยละบ่เครียดซุมื้อน่ะ ข่อยได้เล่นนำหมู่ มิตรภาพต่างแดนนี่มันดีอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่ทันได้เล่น ผู้ใดเป็นโรคเหงาๆ น่ะ เล่นเด้อ เล่น YouTube น่ะ เล่น TikTok น่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ได้ยินข่าวว่า ลางคนเล่น ผัวไล่หนีหลายแล้ว <laughs> แต่ว่าคือสิบ่แม่นยายจันทร์หอมดอก ยายจันทร์หอม ห่าลางคนน่ะพ้องได้ให้กันเนี่ย บ่มีเวลาเนาะ ทุกคนถ้าบ่มีเวลา ผัวเมียบ่เข้าใจกันอีหลีอย่าเล่น เล่นแล้วผิดกัน เล่นแล้วผิดกันพี่น้อง แต่ว่าให้อิสระซึ่งกันและกันจ้ะ ฝรั่งผู้เห็นแก่ตัวก็คือคนไทยเฮาทุกอย่างล่ะพี่น้องนะ บ่อยากเว้าเรื่องเพิ่นเนาะ เว้าเรื่องเจ้าของเด้นี่ เว้าเรื่องเจ้าของ บ่ได้เว้าเรื่องไผ อันได้ยินในข่าวดอก บางคนดีดีเฮ็ดยูทูบ พาฮอดลูกฮอดผัวไปอยู่เมืองไทย ก็ไปเมืองไทยผู้ผัวไปรับได้ แต่ทีแรกแต่แรกยากอีหลีพี่น้อง ยายจันทร์หอม ฮู้หนังสือยายจันทร์หอมเฮ็ดแต่โดนแล้ว นี่ ยายเจ้าของเฮ็ดบ่นั่นก็เลยเอาปมด้อยเจ้าของ เลยปิดกั้นปมด้อยเจ้าของไว้ทุกคน บัดนี้ ลูกข้อยพามาเปิด ลูกข้อยก็ซอยข้อยว่าซั่นพี่น้อง ลูกข้อยพามาเปิด ข้อยก็เลยได้เปิด เปิดนำลูกข้อย ยามข้อยไลฟ์ลูกข้อยก็สอบให้ ห่าข้อยอ่านบ่ได้ อ๋อ พี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี้ข้อยอยากหัวหลาย ข้อยอ่านหนึ่งให้ฟัง ก็กลุ่มเจ้าของหั่นล่ะพี่น้อง เว้าไปเพิ่นก็คือสิบ่เครียดดอกเนาะ <laughs> ข้อยอ่านชื่อเพิ่น ข้อยขอบคุณเพิ่นแหม อันเพิ่นชื่อว่า ชื่อหยังล่ะ อ๋อ บัดนี้เลยมาลืมอีกแล้ว สาวดอยพี่น้อง สาวดอยกับกลุ่มดอยก็ขอโทษขออภัยเด้อ สาวดอยเอ้ย ถ้าได้ยินก็ได้ ข้อยขอเว้าพื้นเจ้าเนี่ย อันก็ขอบคุณเพิ่นเนาะ เพิ่นมาเฝ้าให้เนาะ สาวดอยเนาะ เพิ่นก็มาเบิ่งธรรมดา แล้วก็ต่างคนต่างอัน <laughs> เพิ่นใจดี เพิ่นมาเบิ่งให้พี่น้อง เอิ้นชื่อมาขอบคุณนะคะ สาวเกาะ ว่าซั่น <laughs> ยายจันทร์หอมเห็นกอไก่อันสระออมาพี่น้อง สระเอ กอไก่ สระอา สระอาข้างหลังแหม พู้นแล้วพี่น้องเอ้ย ข้อยก็ไปอ่านพู้นแล้ว สาวเกาะพู้นแล้วพี่น้อง บัดนี้ทางลูกสาว ทางลูกสาวอันโทรมา แม่ เพิ่นบ่ได้ชื่อว่าสาวเกาะเด้ เพิ่นชื่อว่าสาวดอย ว่าซั่น <laughs> ข้อยหัวอยู่ผู้เดียวแต่ตี 5 พี่น้อง ข้อยซักอยู่ผู้เดียว ข้อยซักว่าซั่นนะพี่น้อง ข้อยเลยว่าโอ้ยข้อยก็เว้าอยู่ในใจข้อยนะสาวดอยเพิ่นก็สิบ่ได้ยินดอก อันแม่โจ้ก็บอกอยู่เด้ อันสาวดอยเด้อแม่สาวดอยเด้อแม่ซั่นแม่โจ้กับแม่ไก่ ใช่แม่พะโล้ไปเลยตื่นขึ้นตี 5ขอบคุณนะคะสาวเกาะพะนะ <laughs> ที่สำคัญมันปองนะพี่น้อง โอ้ยขอโทษขออภัยเด้อสาวดอยเอ้ยบัดนี้ก็สิบ่ผิดดอกเนาะ ก็สิรู้ล่ะทางลูกสาวโทรมาว่าแม่อีแม่ไปอ่านจั่งใดจั่งไปว่าสาวเกาะมันเป็นโตหยังเอ้ามันก็เป็นอันสระเอกอไก่แล้วก็สระอาแล้วก็มีสระอาข้างหลังนั่นเด้ว่าซั่น เว้าแล้วข้อยก็หัว อยู่ผู้เดียวพี่น้องข้อยหัวจนข้อยสิตายคืน บัดทีนี้ข้อยหัวอยู่ผู้เดียวแล้วบ่แล้วพี่น้องเอ้ยสาวดอย เพิ่นเฮ็ดตาอั่น <laughs> เพิ่นเฮ็ดคลิปสั้นนะพี่น้อง ให้ข้อยขอเว้าพื้นเจ้าแหน่เด้อสาวดอยเอ้ยข้อยอยากหัวเจ้าแรงหลายข้อยคิดพ้อได้ข้อยนั่งรถไปข้อยก็อยากหัว อันเพิ่นก็เฮ็ดตาเป็นหมีแพนด้าแหมพี่น้อง เฮ็ดคลิปช็อตเพิ่นแหม เมื่อคืนบ่หลับบ่นอนนั่นแหม ตื่นขึ้นมาแล้วว่าไปลงเฟซว่า ชีวิตนี้กูต้องสู้ว่าติ อยากหัวหลาย พี่น้องเอ้ยข้อยอยากหัว ตื่นขึ้นมาแล้วข้อยบ่ได้เครียดแหม แต่กี้ตื่นขึ้นมาจักสิเฮ็ดหยังพี่น้องนั่งตุ้มมงอยู่ผู้เดียวบัดซุมื้อตื่นขึ้นมาหัวจนสิบ่คืน ได้หัวผู้นั้นได้หัวผู้นี้ <laughs> ตื่นผู้โลพี่เนตรขอบคุณนะคะสาวเกาะ <laughs> แต่ว่าเพิ่นก็อยู่เกาะอีหลีล่ะพี่น้อง โอ้ยเนาะ เพราะว่าหม้องเพิ่นอยู่แหมมีบักพร้าวน้ำหอมมี น้ำมีโอ้ยอุดมสมบูรณ์หลายพี่น้องเอ้ย ข้อยก็แหลกอยู่จั่งซั้นน่ะ ออกจากมือมาเป็นซ้อนเด้อมันพี่น้อง ทั้งเว้าทั้งกินทั้งหัวข้อยเลยสิสมัครเส้นผมข้าวปุ้น <laughs> นึกว่าเจ้าของอ่านผิดนะพี่น้อง บัดนี้ชื่อลุงศักดิ์นะ เขียนใดก็บ่ถูกนะเว้าไปเนาะ ทางน้องก้อยว่า บ่แม่นสอเสือเด้แม่เป็นสอศาลาสอศาลามันเป็นแบบใดหั้นนี่จั่งดอก สอศาลากับตัว อันสอศาลากับ อันก็คือคอควายแล้วก็มีแนวขีดทั้งเทิงคือสอเสือเด้แม่ว่าติ เห็นเฟซบุ๊กจนบ่หัน อันสิผ่านแล้วพี่น้อง ยังบ่ทันได้รู้จักสอศาลาอยู่ เอ้า ข้อยก็เลยว่าเอ้าแม่ก็เขียนแบบนี้มาเป็นปีแล้วเป็นปีก็ซ่างเป็นปีสักมันบ่ถูกว่าซั่นแล้วว่า อ่านบัดใดมันก็เป็นแต่สอเสือเนาะพี่น้อง มีมื้อเช้านี่ล่ะ เพิ่นก็คือสิฮู้แล้วโอ้แม่ใหญ่หอมเลาคือเขียน <coughs> เลาคือเขียนสักถูกแท้มื้อนี้เลาก็สิสงสัยข้อยอยู่เดะ <laughs> โอ้ข้อยอยากหัวหลายพี่น้องเอ้ย อยากหัวหลายผู้รู้พี่นี่ขึ้นมาสวัสดีอันขอบคุณค่ะสาวเกาะแล้วว่าซั่น ทางลูกกระซิบว่าแม่เพิ่นบ่ได้ชื่อว่าเกาะเด้เพิ่นชื่อว่าอั่น เอ้าลืมอีกแล้ว <laughs> สาวดอย บัดนี้ FC เพิ่นก็เขียนนั่นเพิ่นก็เป็น FC มาเนาะพี่น้อง ไปค้นหาเพิ่นจั่งใดก็บ่เห็น แม่นิ่งไปบอกเพิ่นเด้ โอ้ยข้อยค้นหาเจ้าบ่พ้อดอกเด้อว่าซั่นว่าทางผู้เพิ่นตอบมาว่ามันเป็นอัน FC ข้อยตัวมันค้นหาบ่พ้อดอกว่าซั่น <laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ย โง่ได้โง่ดีโง่บ่ปรึกษาไผก็มันยายจันหอมนี่ล่ะขอบคุณหลายๆเด้อยังให้เล่นนำอยู่ ขอบคุณหลายๆผู้ใดให้ยายจันหอมเล่นนำ มีผัวได้จั่งใดข้อยก็งึดอยู่ดอก วะเห็นว่าเป็นจั่งซี้ก็ฮ้าย เห็นว่าบ่รู้หนังสือจั่งซี้ก็โอ๊ยหัวสูงอยู่เดะหัวสูงอยู่เดะสิบอกให้เด้อ ได้ผัวไดเรกเตอร์อยู่เดะสิบอกให้เด้อ ไดเรกเตอร์ก็โง่คือกันล่ะพี่น้อง แต่ว่าเขาจ้างเลาไปเป็นจั่งใด ยามสิเฮ็ดคอมพิวเตอร์ยามใดว่าซั้นอาศัยผัวบ่ได้อาศัยแต่ลูกเขยโอ้ย ทางนั้นก็จั้นลั่นจั้นลั่นมาแต่ว่าแต่แม่เฒ่าบอก คันบอกให้เฮ็ดแล้วข่อยก็บ่ได้เรียนทางยูทูบมันเนาะ เพราะว่า <laughs> เฮ็ดให้ข่อยก็บ่ได้ ไปมาก็เลยโง่นำกันทั้งสอง แล้วเราบ่เป็นคนเล่นเกมเล่นอันนี่ แต่ว่าคนบ่เล่นเกมก็ฉลาดอยู่ดอกพี่น้อง แต่ลูกเขยข่อยก็บ่เล่นคือกัน เขาฉลาด <laughs> ไดเรคเตอร์นั่นฉลาด อันผู้บริหารนั่นฉลาด ผู้บริหารนี่โง่ <laughs> โอ้ย คลิปนี้ก็กินไปนำ เว้าพื้นหมู่ไปนำ เว้าพื้นเจ้าของไปนำเนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อ มันก็สิยาวเนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่กดแชร์ กดไลค์ หัวใจให้ยายจันทร์หอมเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณแต่เพียงส่ำนี้เนาะจ้า